สวัสดีค่ะ ใครเคยเจอปัญหานี้บ้างคะ ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ หรือว่าชำข้อไม้ไว้นะคะ แล้วเขาพยายามที่จะแตกหลอดใหม่นะคะ แต่ว่าออกมากี่หลอดก็ช้ำแล้วก็เน่าทุกหลอดเลยค่ะ วันนี้เรากำลังเจอปัญหานี้อยู่นะคะ กับฟิโลเดนดอน Pink Princess ของเรานะคะ ข้อนี้เนี่ยเรารับมาได้ประมาณ 1 เดือนแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็โอเคนะ เขาพยายามที่จะแตกหลอดใหม่เนี่ย3 ครั้งแล้วนะคะทุกคน ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเจอปัญหาก็คือหลอดใหม่ที่ออกมาจะช้ำที่ปลายหลอดแล้วก็เน่าทุกหลอดเลยค่ะ จนตอนนี้นะคะ หลอดที่ 3 ก็มีอาการเดียวกันค่ะ และนี่ก็คือ Pink Princess นะคะทุกคน ซึ่งต้นนี้เรารับมาเป็นไม้ชำข้อนะคะ เรารับมาจากเพจ V Plant ของคุณเคนภูภูมินะคะทุกคน ตอนแรกอ่ะพอมาปุ๊บนะคะ เขาก็พยายามที่จะเนี่ยออกหลอดนะคะทุกคน เห็นไหมเนี่ยตรงนี้หลอดเขาออกมานะคะ ซึ่งเขาพยายามออกหลอดมาได้3หลอดแล้วนะคะ แต่ว่าแต่ละหลอดพอออกมาได้ครึ่งทางนะคะ ก็จะเจอกับปัญหานี้ค่ะ ก็คือจะเป็นเชื้อรานะคะ ปลายหลอดช้ำ มีสีดำนะคะ แล้วก็เน่านั่นเองค่ะทุกคนเห็นไหมจุดขาวๆนี่คือเชื้อรานะคะ นี่เป็นแบบนี้มายอดนี้ยอดที่3แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นปัญหาเดิมๆนะคะ ทุกคนนี่เลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาแก้ปัญหานี้กันดูค่ะ ใครที่เคยเจอปัญหานี้นะคะ มาแก้ไปพร้อมๆกันค่ะ วิธีแก้นะคะ เราจะรื้อดูรากกันเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่นะคะ ที่ทำให้ หลอดนะคะ มีอาการช้ำ มีสีดำนะคะ หรือว่าเน่าแบบนี้นะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่อาจจะมาจากรากนะคะ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูกันเลยค่ะ เพราะว่าวัสดุปลูกนี้นะคะ ก็คือเป็นวัสดุปลูกเดิมคู่ตัวตั้งแต่มาเลยนะคะ เรายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เทเลยนะคะ ว้าว นี่นะคะทุกคนวัสดุปลูกเก่าก็คือเป็นเพอร์ไลท์นะคะ ผสมกับ น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ peat moss นะคะ เพอร์ไลท์กับ peat moss นี่ค่ะ รากที่ได้ ที่เราเห็นคือนี่เลย อุ๊ย อุ๊ยดูเราไปโดนหนอหักอ่ะ เสียดายมากมาย แต่ที่เห็นคือนี่เลยนะคะรากเน่า รากเน่า1รากเน่า2 รากเน่า2นะคะ แล้วก็อาการแบบว่า ปลายนะคะ ปลายข้อเน่า ซึ่งปลายข้อที่เน่านะคะ ทุกคนตัดออกไปเลยนะคะ ตัดจนกว่าจะไม่มีสีดำนะคะ ทุกคนเห็นไหมเรายังเห็นจุดสีดำเล็กๆนะคะ ตัดออกเลย นี่ทุกคนดู ด้านในมันยังเป็นสีดำอยู่นะคะ สักประมาณนี้นะคะ ตัดออกประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรวจดูนะคะ รากเส้นอื่นๆว่าโอเคไหมนะคะ ก็คือถ้าจับดูอะถ้ารากมันเปื่อยๆยุ่ยๆติดมือนะคะ หรือว่าหลุดติดมืออันนั้นแปลว่าเน่านะคะ 2เส้นนี้3เส้นนี้ยังโอเค ส่วนปลายหลอดที่เน่านี้นะคะ ทุกคนตัดออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะ เพราะว่าเขาไม่ได้สร้างประโยชน์แล้วนะคะ มีแต่จะเน่าลุกลามนะคะ ตัดออกแบบนี้ได้เลยจ้ะ นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ย เขานะคะจะพยายามมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะพยายามที่จะสร้างนะคะ หน่อใหม่นะคะ หรือว่าหลอดใหม่ขึ้นมาอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนรากเขาก็จะพยายามที่จะสร้างรากใหม่อย่างแน่นอนนะคะ โอเค เมื่อเราเคลียร์แบบนี้แล้วนะคะ อุ้ยทุกคน เราจำเป็นจะต้องตัดรากนี้นะ เพราะสังเกตเห็นไหม มันหักนะคะ หักก็ไม่ต้องเสียดาย ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 2 รากนี้นะคะ โอเค ดังนั้นเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา เดี๋ยวชำใหม่นะคะ แต่ว่าก่อนจะชำนะคะ เราก็จะ นี่เลย เราจะนำข้อนี้นะคะ แช่ไตรโคเดอร์มานะคะ ป้องกันเชื้อราก่อน ซึ่งอันนี้เป็นไตรโคเดอร์มาแบบผงนะคะ เรานำมาละลายน้ำเนาะ เพราะว่าแบบน้ำของเราหมดนะคะ ใช้ได้หมดนะคะ ทั้งแบบน้ำแบบผงเนาะ แล้วก็แช่ลงไปเลยค่ะ แช่ทิ้งไว้สัก 10-15 นาทีนะคะ ค่ะ และเมื่อแช่นะคะ ไตรโคเดอร์มาครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาชำใหม่กันค่ะ ซึ่งวัสดุที่เราจะใช้ชำใหม่นะคะ เราจะใช้เพียงแค่เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟแค่นั้นนะคะ ทุกคนเนี่ยใช้แค่2สิ่งนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเป็นวัสดุปลูกที่ค่อนข้างปราศจากเชื้อรานะคะ ทุกคน ก็เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดเชื้อราซ้ำนั่นเองค่ะ มา เราจะลองก้นกระถางนะคะ ด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำ ข้อของ Pink Princess นะคะ วางลงไป ซึ่งวิธีนี้นะคะใช้กับ ฟิโลเดนดอนนะคะซิงโกเนียม หรือไม้ด่างไม้ใบ ในหลายๆชนิดได้นะคะที่เจอปัญหาเดียวกันนะคะก็คือให้รื้อดูรากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากรากนะคะถ้าในกรณีที่หลอดใหม่ออกมากี่ครั้งก็ดำเป็นเชื้อราแล้วก็เน่านะคะ ใช้วิธีเดียวกันนี้ได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะรดด้วยเนี่ยแหละค่ะน้ำไตรโคเดอร์มาที่ใช้แช่เมื่อกี้นี่แหละค่ะ ราดไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปเข้าตู้อบค่ะ นำมาเข้าตู้อบเลยนะคะถ้าใครไม่มีตู้อบก็ใส่ถุงอบได้นะคะทุกคนนี่เลย แบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่เจอปัญหาเดียวกันนี้อยู่นะคะก็ใช้วิธีแก้ไขเดียวกันได้เลยนะคะทุกคนหรือถ้าใครนะคะที่แก้มาทุกวิธีแล้วนะคะเปลี่ยนกระถางก็แล้วเปลี่ยนที่วางก็แล้วนะคะคือทำมาทุกวิถีทางแล้วนะคะแต่ก็ยังเจอปัญหาเดิมๆก็คือหลอดใหม่ที่ออกมาเนี่ยดำช้ำแล้วก็เน่าแบบนี้นะคะทุกคนแก้ง่ายๆค่ะหาต้นใหม่มาปลูกเลยค่ะซื้อต้นใหม่มาปลูกนะคะเพราะว่าถ้าเรายิ่งไปประคบประหงมมากๆนะคะมันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยนอยมากขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็เสียกำลังใจมากขึ้นนะคะเพราะว่า แก้ด้วยวิธีไหนมันก็ไม่หายแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องยื้อค่ะซื้อต้นใหม่มาเลยดีกว่านะคะเอาแบบสวยๆมาเลยค่ะเพื่อที่แบบว่าจะได้มีกำลังใจในการปลูกแล้วก็ดูแลเขาต่อไปค่ะบางทีนะคะต้นเก่าที่ถูกละเลยนะคะมันอาจจะกลับมาดีก็ได้ค่ะหรือถ้าใครที่เจอปัญหานี้แล้วแก้ได้หายขาดเลยนะคะยังไงก็มาคอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ